แฟนไม่มีเวลาให้มันหมายความว่าอย่างไร แล้วเราจะต้องทำยังไงต่อดีคะ การที่แฟนไม่มีเวลาให้ ความหมายก็คือ ความรักมันกำลังดิ่งลง มันกำลังมีปัญหา หลายๆคนที่มีปัญหาเรื่องนี้ทำไมแฟนไม่มีเวลาให้ คือหลายๆคนนะคะ คุณมีเวลานอนไหม แสดงว่าการนอนคือเรื่องสำคัญ คุณมีเวลาอาบน้ำไหม ก็แสดงว่าเวลาอาบน้ำมีเป็นเรื่องสำคัญของชีวิตของเขา แล้วเขามีเวลาเล่นโซเชียลต่างๆไหม ถ้ามีเวลาเล่นก็แสดงว่าโซเชียลต่างๆมีความสำคัญสำหรับชีวิตเขา แต่ว่าเขาไม่มีเวลาว่าง ไม่มีเวลาให้ ผิดนัด ผิดสัญญา อะไรต่างๆพวกนี้ แสดงว่ามันมีปัญหาและเราก็เริ่มไม่สำคัญแล้ว เรื่องต่างๆที่เคยแบบว่า